คือตอนนี้ผมก็เห็นนะครับว่ากระแสเขาเรียกว่าซาแซงเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันความหมายของมันจริงๆคืออะไรแต่ก็พอเข้าใจรูปแบบที่จากที่อ่านมานะฮะ ก็ผมรู้สึกว่า ตัวผมเคยเจอไหม ผมถือว่าผมโชคดีกว่าน้องๆหลายคนที่เจอนะผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้เจอขนาดน้องๆแต่เข้าใจได้ ของผมนี่ จริงๆผมก็ค่อนข้างชัดเจนหลายๆอย่างตั้งแต่แรกผมค่อนข้างขอเรื่องของคำว่า พื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆผม ไม่ติดขัดเลยถ้าจะเจอกันข้างนอกหรือว่าจะอะไรเงี้ยแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันจำเป็นมากๆสำหรับผมแล้วผมก็รู้สึกว่ามันซีเรียสมากอ่ะมันเป็นเรื่องของการให้ privacy กับทุกคนไม่ใช่แค่ผมอันนี้สมมติมองว่าผมคือคนสาธารณะแน่นอนครับทุกคนถ่ายรูปผมได้แน่นอนครับว่าทุกคนวิจารณ์หรือพูดถึงผมได้ แต่สมมุติว่าผมเดินกับเพื่อนผมที่ผมเดินอยู่ข้างๆเพื่อนผมไม่ใช่คนสาธารณะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการจะโพสต์รูป หรือการจะเอาเพื่อนผมที่เดินอยู่ข้างๆไปว่าอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ผิดนะฮะมัน ไม่ใช่เพราะตัวผมเองเวลาจะลงรูปเพื่อนเนี่ยผมยังขอเพื่อนเลยว่า ขอแท็กได้ปะ หรือว่าถ้าไม่โอเคไม่สบายใจก็ไม่เป็นไรก็ไม่แท็กอย่างเงี้ยหรือว่าลงรูปที่ติดเพื่อนได้ไหมก็จะ ถ้าเพื่อนไม่โอเคก็ไม่ลงถ้าสังเกตได้ในพื้นที่ส่วนตัวของผมเนี่ยในพื้นที่โซเชียลของผมแล้วกัน ผมแทบไม่เคยลงรูปเพื่อนเลยผมแทบไม่ลงรูปที่ติดใครหรือเห็นหน้าใครเลย ถ้าผมไม่ได้ขออนุญาตก่อนผมรู้สึกว่ามันต้องให้เกียรติกันซึ่ง ผมรู้สึกว่าจากประเด็นที่มันน่าจะเกิดขึ้นมันน่าจะเกิดจากการ ข้ามเส้นของกลุ่มคนละกันซึ่งผมก็ไม่ได้รู้เลยขนาดนั้นผมไม่ได้เจอ แต่วิธีของผมก็ประมาณนี้ฮะก็รับมือ
เพราะว่าแฟนคลับเรามาก็ไม่ได้ว่ามายุ่งอะไรมากก็แบบมาทักทายเฉย
ใช่เขาค่อนข้างผมค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่แรกด้วยว่าแบบผมขอส่วนตัวเดี๋ยวกินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยหรือว่าเดี๋ยวผมขอกินข้าวกับครอบครัวก่อนอะไรเงี้ย ก็ จริงๆมันเป็นคือการอยู่ร่วมกันผมว่ามันต้องเห็นใจกันและกันผมก็เห็นใจเขาเขาก็ต้องเห็นใจผมเหมือนกัน
ๆอย่างจะไปดักรอที่บ้านอะไรพวกนี้ก็คงไม่อะไรอย่างนั้น
ผมคิดว่า อาจจะเคยเจอมั้งแต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปยุ่งด้วยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมค่อนข้างชัดเจนนะผมก็บอกตลอดว่าแบบ ส่งแค่นี้นะพอนะครับแค่นี้พอนะครับอย่าตามไปที่บ้านนะอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะผมไม่ค่อยโอเคกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย ผม เกรงใจคนอื่นในบ้านอะไรเงี้ย ใช่ครับ
เขาแฟนคลับของเราก็ค่อนข้างจะแบบพูดจะรู้เรื่องอะเนาะเออ
ถือว่าโชคดีมากๆนะที่แฟนคลับผมเขาเข้าใจในสิ่งนี้แล้วเขาพูดรู้เรื่องมากๆหรือว่าอาจจะเป็นเพราะ คนไทยเยอะอะไรเงี้ยใช่หรือว่า
อืมใช่เดี๋ยวนี้ต่างชาติเยอะ
ใช่ต่างชาติบางทีเราอาจจะสื่อสารกับเขาไม่เข้าใจก็ได้เขาอาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้นหรือว่า วัฒนธรรมของเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับเราขนาดนั้นซึ่งอันนี้ผมก็พูดกลางๆนะผมก็ไม่รู้
แต่ถ้าเกิดมันมีเกิดขึ้นเรารับมือกับมันยังไงได้อะ
ผมว่าอย่างถ้ามันเกิดจากการเจรจาแล้วมันไม่ได้อะไรจริงๆมันก็คงต้องเหมือนที่ น้องๆทุกคนเขาทำกันนะฮะ เขาแจ้งความกันใช่ไหมน่าจะต้องถึงขั้นนั้น ใช่ครับ แต่โชคดี ยังไม่เจอหรือผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะผมว่าผมอาจจะไม่รู้ก็ได้
โอเคค่ะ